สวัสดีผู้เล่น Valorant อุ้ยไม่ใช่ผู้เล่น Genshin ทุกท่านกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการกดกาชาระหว่างน้องนาสุดน่ารักกับหมอสุดสวยเฮ้ยสุดหล่อว่าจะเปิดใครดีวะ2คนนี้แน่นอนครับผมก่อนเปิดใครดีเนี่ยเราก็ต้องเติมเกมกับร้านเกมดีๆอย่าง OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่น Genshin ที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up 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 ต้องบอกว่าความสามารถของหมอกับน้องนาเนี่ยก็เหมือนจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วก็แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยมาเริ่มกันที่น้องนาฮิดะกันก่อนตัวน้องเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นตัว meta ธาตุไม้เลยก็ว่าได้มีความสามารถในการทำ damage นอกสนามและแปะธาตุไม้จากนอกสนามได้มี skill ที่ buff ความสามารถของ skill ตัวเองก็คือประมาณว่าทำ damage ของตัวเองให้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วยังแถมมี buff ค่าชำนาญธาตุให้กับทั้งทีมอีกด้วยถือได้ว่าเป็นตัวที่เอาไว้ทำ damage แปะไม้จากนอกสนามอย่างแท้จริงเลยที่ C0 นะส่วนทางด้านของหมอไปเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความสามารถทางด้านการซับเพื่อนในเรื่องของการฮิวเลือดมีโล่ป้องกัน damage น้อยๆได้มี buff ที่จะทำให้ปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับธาตุไม้แรงขึ้นแล้วก็แปะธาตุไม้จากนอกสนามได้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องในเรื่องของการซับให้เพื่อนหรือให้ทีมเลยทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าระหว่างหมอไปกับน้องนาเนี่ยในเรื่องของการเอาไปเล่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการทำ damage จากนอกสนามแน่นอนครับว่าหมอไปเนี่ยสู้น้องนาฮิดะไม่ได้เพราะว่าน้องนาเนี่ยแค่ปั้นค่าชำนาญธาตุก็มี damage ได้ผิดกับหมอที่ต้องปั้นค่าพลังชีวิตแต่ skill มีตัวคูณเป็นพลังโจมตีดังนั้นมันจึงสวนทางกันทำให้ถ้าเกิดว่าหมอปั้นพลังชีวิตเนี่ยจะตีไม่แรงหรือถ้าคุณจะปั้นหมอเป็นพลังโจมตีเนี่ยหมอก็จะ heal ไม่แรงแถมจะทำให้ skill ติดตัว A4 ที่จะแจกโบนัสปฏิกิริยาธาตุไม้ให้กับเพื่อนเนี่ยก็แจกได้ไม่เยอะอีกตามไปด้วยเพราะว่าพลังชีวิตของหมอเนี่ยน้อยดังนั้นในเรื่องของการทำ damage เนี่ยน้องนาฮิดะจึงกินหมอไปขาดครับผม ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ sup ให้กับทีมก็จะเป็นพวกของ buff ที่แจกการ heal อะไรงี้ในเรื่องของการ sup นี้ถ้าเกิดว่าเป็นหมอก็จะดูเหนือกว่าน้องนาอยู่ในเรื่องของการ heal ได้แล้วก็มีโล่ให้กันกระแทกจากตีนถึงแม้ว่าโล่จะบางไปหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีแถมหมอก็มี skill ติดตัว A4 ที่สามารถ buff damage ให้กับตัวละครที่ถูก skill ulti heal ซึ่งจะทำให้ damage ที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุไม้แรงขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นพวกมะเฟืองเนี่ยก็จะแรงขึ้น 100% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Space แอคแวตก็จะแรงขึ้น 40% ถ้าเกิดว่าเลือดหมอ 50,000 นะทางด้านนาฮิดะในเรื่องของการ sup เพื่อน buff เพื่อนเนี่ยก็จะมีการแจกค่าชำนาญธาตุจากการกด ulti ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวที่ต้องการค่าชำนาญธาตุและถ้าเกิดว่าเราเอาไปเทียบกับหมอตัวละครที่ได้รับ buff จากหมอไปก็จะต้องมีค่าชำนาญธาตุเยอะพอสมควรถึงจะใช้ได้แรงเรื่อง buff ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันทางหมอเนี่ยอาจจะดูดีกว่าหน่อยนึงเพราะว่าตัวที่เอาไปเล่นด้วยเนี่ยก็คงทำค่าชำนาญธาตุกันมาบ้างแล้วและในส่วนของการ heal น้องนาฮิดะเองก็ heal ได้นะซึ่งการ heal จากน้องนาเนี่ยก็มาจากการใส่สมุด Prototype Amber ให้กับน้องพอเวลาเรากด ulti เนี่ยสมุด Prototype Amber ก็จะทำการ heal ให้กับตัวละครทั้งทีมแต่ก็ไม่ได้ heal แรงเท่า skill ของหมอการ heal จาก Prototype Amber เนี่ยจะเป็นการ heal แบบพอเป็นพิธีพอมีเลือดให้ต่อชีวิตสู้กับมอนต่อไปได้ประมาณนี้สำหรับน้องนาฮิดะแล้วถ้าเกิดว่าใส่สมุด Prototype Amber ก็ยังจะพอมี damage จาก artifact ได้อยู่แถมยัง heal ได้นิดนึงสำหรับคนที่เล่นช่ำๆแล้วต้องการ damage ด้วยความปลอดภัยด้วยน้องนาฮิดะถือสมุด Prototype Amber ก็พอได้อยู่แต่สำหรับใครที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี damage เอาจากตัว DPS หลักในทีมตัวเดียวก็พอละหมอไปเนี่ยโอเคกว่าครับผม ทีนี้เราก็จะมาถึงเรื่องของการแปะธาตุหมอในเรื่องของการแปะธาตุเนี่ยก็จะมีความถี่ในการแปะธาตุทุกๆ 2.5 วิ หลังจากที่กด skill ulti แล้วโล่ของ ulti เนี่ยแตกแล้วก็จะมีงูวิ่งไปชนมอน อันนี้แหละครับผมก็คือการแปะธาตุของหมอเกิดขึ้นทุกๆ 2.5 วิ แล้วก็ต้องกด skill ulti ไว้ด้วย ไม่งั้นเราก็จะมีเพียงแค่ skill ธาตุเพียงอย่างเดียวที่สามารถแปะธาตุได้ skill ธาตุของหมอเนี่ยจะแปะธาตุได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีมอนอยู่ใกล้ๆแล้วกด skill ธาตุงูจาก skill ธาตุเนี่ยก็จะเข้าไปกัดมอน skill ธาตุเนี่ยก็ต้องสลับตัวมากดทุกๆ 10 วิตาม cooldown ของ skill ธาตุเพราะว่า skill ธาตุเนี่ยไม่สามารถปล่อยไว้แบบ skill ulti ได้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการแปะธาตุของหมอ ทางด้านของน้องนาฮิดะเนี่ยน้องนาเนี่ยสามารถแปะธาตุได้จาก skill ธาตุและแปะธาตุไปพร้อมๆ กันได้มากสุดถึง 8 ตัว เพียงแค่คุณกดถ่ายรูปให้ครบ 8 ตัว หรือว่าวิ่งเข้าไปในฝูงมอนแล้วก็กดแตะ skill 1ทีน้องก็จะทำการ mark มอนพร้อมแปะธาตุไม้ทันที แถมในระหว่างที่มอนมี mark ของน้องนาติดอยู่ที่ตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการตีมอนและติดปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับธาตุไม้มอนที่ติด mark อยู่ก็จะโดนทริคามะซึ่งเป็น skill ของน้องนาเนี่ยทำ damage ใส่พร้อมกับแปะธาตุไม้ใส่ตัวมอนที่มี mark ทั้งหมดเป็นการแปะไม้ใส่มอนแบบหมู่คณะสำหรับตัวที่มี mark ติดอยู่เท่านั้นนะและความถี่ของการเกิดทริคามะเนี่ยก็เกิดขึ้นทุกๆ 2.5 วิเช่นเดียวกับ ulti ของหมอ แต่น้องนาเนี่ยมี skill ulti ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องนาอยู่ในโดมของ ulti และมีตัวไฟฟ้าอยู่ก็จะช่วยทำให้ทริคามะเนี่ยเกิดไวขึ้น แล้วก็จะสามารถแปะไม้ได้ไวขึ้นกว่าหมอ ถ้าเกิดว่าอยู่ใน skill ulti และมีตัวไฟฟ้านะทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหมอเนี่ยที่แปะธาตุจากนอกสนามได้ แต่จากรูปการแล้วการโจมตีของ skill ulti ของหมอเนี่ยน่าจะแปะธาตุได้แคบกว่าน้องนาที่สามารถแปะธาตุได้พร้อมกันมากสุดถึง 8 ตัว หมอเนี่ยมีความถี่ในการแปะธาตุ 2.5 วิ น้องนาเนี่ยก็ 2.5 วิเหมือนกัน แต่มี buff เร่งการแปะได้ถ้าเกิดว่ามีตัวไฟฟ้าและกด ulti ระยะเวลาต่อเนื่องของ mark ของน้องนาเนี่ยก็คือ 25 วิทำให้น้องนานี่มีโอกาสแปะธาตุได้มากกว่าหมอ ซึ่ง ulti ของหมอเนี่ยจะอยู่ได้แค่ 14 วิและเรื่องของเกจธาตุความหนาความน้อยของธาตุที่แปะการแปะธาตุของน้องนาฮิดะก็จะเยอะกว่าของหมอด้วย มันจึงทำให้เรื่องการแปะธาตุเนี่ยน้องนาฮิดะจะเหนือกว่าหมอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมอเนี่ยจะไม่เก่งเพราะว่าแค่แปะธาตุสู้น้องนาฮิดะไม่ได้ น้องนาฮิดะเนี่ยเป็นเทพ ส่วนหมอเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่สามารถแปะธาตุได้เท่ากับน้องนาตอนไม่มี buff ก็ถือว่าหรูแล้วครับผม อาจจะแปะมอนหมู่ได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนหลาย wave ก็ไม่ต้องสลับตัวมาถ่ายรูปใหม่ ถ้า ulti ของหมอยังไม่หมด ทีนี้เราก็จะมาสรุปกันว่าจะกดใครดีระหว่างหมอไปกับน้องนาฮิดะ โดยถ้าเกิดว่ายังไม่มีทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมเชียร์ให้กดน้องนาฮิดะนะครับผม เพราะว่าน้องเนี่ยจะไปได้แทบทุกทีมที่เล่นเกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุไม้เลย เป็นตัว meta ธาตุไม้ในตอนนี้ แล้วก็ถึงน้องจะไม่มี skill คุณภาพชีวิตแบบหมอ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจริงๆเนี่ยแต่ว่าฝืนหน่อยก็ให้น้องถือสมุด Prototype Amber น้องก็จะสามารถ heal ให้ทีมได้ เรื่อง damage และการแปะธาตุก็สบายใจหายห่วง เอาตัวไม้เป็นตัวน้องตัวเดียวในทีมก็ยังได้ damage แรงมี buff เพื่อน ถ้าใส่ Prototype ก็ heal ได้ ประโยชน์ครบทุกด้านจริงๆ วงเล็บคุณภาพความปลอดภัยในชีวิตอาจจะน้อยๆหน่อย ส่วนทางด้านหมอเนี่ยก็จะทำได้ดีหมดยกเว้นเรื่องของ damage ที่ไม่มีให้แน่ๆ แต่การ buff damage ให้กับเพื่อน การ heal การป้องกัน damage และการกันกระเด็นกันชะงักก็ถือว่าดีมาก ตัวละครคุณภาพชีวิตที่มีในทีมแล้วตัว DPS หลักเล่นสบายแน่นอน ส่วนเรื่องของการแปะธาตุเนี่ยก็อาจจะมีการแปะเกจธาตุที่น้อยกว่าน้องนาฮิดะอยู่ หรือว่าแปะถี่ได้ไม่เท่ากับน้องนาฮิดะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นขนาดนั้นครับผมเราสามารถแก้ปัญหาด้วยการใส่ตัวไม้ไปเพิ่มอีกตัวเพื่อช่วยกันแปะธาตุก็จบ สุดท้ายนี้ผมก็จะทิ้งท้ายไว้สั้นๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากได้ damage ทั้งทีมแรงให้ไปกดน้องนาฮิดะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นสบาย damage ตัว DPS ไม่แย่เนี่ยให้ไปกดหมอครับ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเรา และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ